วันนี้เราจะมาสอนวิธีเล่นเกม Watch It เกมนี้เราจะย้อนไปในช่วงยุค 90 ที่แต่ละครอบครัวจะมีทีวีให้ดูเพียงแค่เครื่องเดียวทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อแย่งรีโมทกันอย่างเข้มข้น สมาชิกในครอบครัวต่างก็มีรายการโปรดที่อยากดู บางคนอาจจะหลงรักซีรีส์สุดฮิต ขณะที่อีกคนอาจหลงไหลในข่าวหรือการ์ตูน และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเกมเกมนี้ ก่อนจะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้ พวกเราเกมกระดานอดหลับอดนอนแก้บทปรับปรุงคุณภาพวิดีโอเพื่อให้วิดีโอออกมาดีที่สุด และหากว่าคลิปเรามีประโยชน์สามารถช่วยค่ากาแฟพวกเราได้ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks กดเลย กดจี เอาละเราไปดูกันว่าเกมนี้เล่นยังไง ก่อนการ set up เกมกระดานขออธิบายการ์ดต่างๆของเกมกันก่อน เริ่มจากการ์ดโปรแกรม การ์ดนี้จะมีทั้งหมด 6 ประเภท แต่ละประเภทจะมีสีที่แตกต่างกันดังนี้ การ์ดสีเทาเป็นโปรแกรมกีฬา การ์ดสีชมพูเป็นโปรแกรมละครดราม่า การ์ดสีเหลืองเป็นโปรแกรมการ์ตูน การ์ดสีม่วงเป็นโปรแกรมไลฟ์สด การ์ดสีขาวเป็นโปรแกรมข่าว และการ์ดสีฟ้าเป็นโปรแกรมสารคดี การ์ดเข้านอนเป็นการ์ดที่จะบอกว่าเกมจบลงแล้ว ต่อมาเป็นการ์ดเหตุการณ์ โดยการ์ดเหตุการณ์จะมีอยู่ 3 ประเภท ดังนี้ Immediate เป็นการ์ดที่เมื่อได้รับมาจะมีผลครั้งเดียวต่อเกม Ongoing เป็นการ์ดที่เมื่อได้รับมาจะเกิดผลทันที และผลยังอยู่ตลอดไป End Game เป็นการ์ดที่เมื่อได้รับมาจะเกิดผลในตอนจบเกมเท่านั้น Player Board จะมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ ช่องวางการ์ดตัวละคร ฝั่งซ้ายจะใช้วางการ์ดเหตุการณ์ ฝั่งขวาจะใช้วางการ์ดรายการโปรด ส่วนด้านบนเป็นช่องเก็บการ์ดโปรแกรม การ์ดตัวละครจะมี 2 ด้าน คือด้านพร้อมใช้งาน จะเป็นการ์ดด้าน Ready และอีกด้านคือด้านไม่พร้อมใช้งาน จะเป็นการ์ดด้าน Excellence โดยแต่ละด้านจะมีความสามารถในการใช้งานแตกต่างกัน สุดท้ายจะเป็นการ์ดรายการโปรดใช้เพื่อนับคะแนนตอนจบเกม เรามาดูวิธีการ set up เกมนี้กัน ให้เพื่อนๆทำดังนี้ เริ่มจากแยกการ์ดเข้านอนออกมาก่อน จากนั้นให้จัดการ์ดโปรแกรมตามจำนวนผู้เล่น ถ้าเพื่อนๆเล่น 2 คน ให้นำการ์ดโปรแกรมออกประเภทละ 3 ใบ ถ้าเล่น 3 คน นำออกประเภทละ 2 ใบ ถ้าเล่น 4 คน นำออกประเภทละ 1 ใบ และถ้าเล่น 5 คน ใช้ทุกประเภทไปเลย หลังจากที่สุ่มการ์ดโปรแกรมได้ตามจำนวนที่กำหนดแล้ว ให้เพื่อนๆสับการ์ด 1 ครั้ง จากนั้นให้เปิดการ์ดกลางโต๊ะจำนวน 16 ใบ โดยแบ่งเป็นแถวละ 4 ใบ ทั้งหมด 4 แถว เพื่อเป็นผังรายการ ต่อมาให้เพื่อนๆสุ่มการ์ดโปรแกรมออกมาอีก 10 ใบ จากนั้นให้ใส่การ์ดเข้านอนในกองการ์ดที่สุ่มออกมา เมื่อใส่การ์ดเข้านอนแล้วให้สับการ์ดอีก 1 ครั้ง และนำไปวางไว้ใต้กองจั่ว ต่อมาให้สับการ์ดเหตุการณ์ จากนั้นเปิดการ์ด 3 ใบ วางด้านข้างผังรายการ แจก player board คนละ 1 อัน และสุ่มการ์ดตัวละคร หรือจะเลือกตัวละครที่ชอบก็ได้ ให้เพื่อนๆวางการ์ดตัวละครด้านพร้อมใช้งานไว้บน player board จากนั้นแจกการ์ดรายการโปรดให้ผู้เล่นคนละ 1 ใบ โดยผู้เล่นสามารถเปิดดูได้ตลอดเวลา แต่ห้ามให้ผู้เล่นคนอื่นเห็น เลือกผู้เล่นคนแรก แล้วเริ่มเล่นกันเลย โดยเกมจะเล่นวนไปทางด้านขวาเท่านั้นนะ ให้ผู้เล่นคนแรกทำการวางโทเค็นรีโมททีวีไว้บนการ์ดโปรแกรม 1 ใบ ต่อมาให้ทำ action โดย action ที่เพื่อนๆจะได้ทำในแต่ละรอบมีดังนี้ action หลักเป็น action ที่ต้องทำทุกรอบการเล่น โดยให้เพื่อนๆจั่วการ์ดโปรแกรม 1 ใบ จากนั้นให้สอดการ์ดเข้าไปในแถวผังรายการ จะเป็นด้านใดก็ได้ ยกเว้นแถวที่มีโทเค็นรีโมทตั้งอยู่ โปรแกรมที่ถูกดันออกมาให้เพื่อนๆนำไปไว้ที่ช่องเก็บด้านบนของ Player Board เมื่อเก็บการ์ดโปรแกรมแล้ว ให้เลื่อนโทเค็นรีโมทไปยังการ์ดโปรแกรมใบใหม่ที่ทำการสอดเข้าไป เป็นอันจบการทำ action หลัก ต่อมาให้เพื่อนๆเลือกทำ action รอง 1 อย่างจาก 3 อย่าง ดังนี้ หยิบการ์ดเหตุการณ์ เพื่อนๆสามารถเลือกหยิบการ์ดเหตุการณ์ได้สูงสุด 2 ใบต่อรอบการเล่น ในการจะหยิบการ์ดเหตุการณ์ จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการหยิบ โดยให้เพื่อนๆดูบนการ์ดเหตุการณ์แต่ละใบจะบอกว่า เพื่อนๆต้องใช้โปรแกรมอะไรบ้างในการหยิบการ์ดเหตุการณ์ ต่อมาให้เพื่อนๆดูผังรายการ 16 ใบ โดยการ์ดที่โทเค็นรีโมทตั้งอยู่ กับการ์ดที่อยู่ติดกันในแนวตั้งและแนวนอนเท่านั้น ถึงจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ ถ้าการ์ดที่อยู่ในแนวที่กำหนด มีครบตามค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการหยิบการ์ดเหตุการณ์ เพื่อนๆก็สามารถหยิบการ์ดเหตุการณ์ได้ฟรี แต่ถ้ามีไม่พอ เพื่อนๆจะต้องใช้การ์ดที่อยู่ในช่องเก็บการ์ดโปรแกรม โดยทำการพลิกการ์ดที่ต้องการใช้ ยกตัวอย่างเช่น โทเค็นรีโมทตั้งอยู่บนการ์ดกีฬา และรอบๆ มีการ์ดกีฬา ข่าว การ์ตูน และสารคดี เพื่อนๆต้องการหยิบการ์ดเหตุการณ์ที่ชื่อว่าถอดปลั๊ก โดยจะต้องใช้โปรแกรมละคร การ์ตูน สารคดี และข่าว เท่ากับว่าตอนนี้เพื่อนๆขาดการ์ดละคร 1 ใบ ให้เพื่อนๆไปดูในช่องเก็บของ ว่าเพื่อนๆมีการ์ดละครอยู่หรือไม่ ถ้ามีให้ทำการพลิกการ์ดละครในช่องเก็บ 1 ใบ ถึงจะหยิบการ์ดเหตุการณ์ที่ต้องการได้ ถ้าไม่มีให้ทำ action รองอื่นๆต่อไป เมื่อทำ action หยิบการ์ดเหตุการณ์แล้วจะจบรอบการเล่นทันที การใช้ความสามารถของตัวละครจะแบ่งเป็น 2 ด้าน คือด้านการ์ดตัวละครที่มีสถานะพร้อมใช้งาน เมื่อเพื่อนๆใช้ความสามารถของตัวละครเรียบร้อยแล้ว ให้พลิกการ์ดตัวละครเป็นด้านที่ไม่พร้อมใช้งาน ด้านการ์ดตัวละครที่มีสถานะไม่พร้อมใช้งาน เพื่อนๆสามารถทิ้งการ์ดโปรแกรมในช่องเก็บ 2 ใบ เพื่อพลิกการ์ดตัวละครให้กลับมาด้านใช้งานได้อีกครั้ง เมื่อทำ action ใช้ความสามารถตัวละครแล้วจะจบรอบการเล่นทันที พลิกการ์ดโปรแกรมที่ใช้งานแล้ว กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่จะทำได้เพียง 2 ใบต่อครั้ง เมื่อทำ action พลิกการ์ดโปรแกรมแล้วจะจบรอบการเล่นทันที เกมจะเล่นวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้เล่นที่จั่วได้การ์ดเข้านอน ให้ผู้เล่นคนนั้นจั่วการ์ดโปรแกรมเพิ่มอีก 1 ใบ วางลงในช่องเก็บ และเกมจะจบลงทันที มาเรามาดูวิธีการนับคะแนนของเกมกัน เริ่มจากคนที่จบรอบการเล่นก่อน จากนั้นวนขวาจนครบทุกคน โดยแบ่งการนับคะแนนออกเป็น 3 ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ 1 ให้ผู้เล่นที่กำลังนับคะแนน ดูการ์ดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อจบรอบการเล่นก่อน และทำตามความสามารถของการ์ดเหตุการณ์ประเภท End Game จากนั้นนับคะแนนที่อยู่มุมซ้ายบนของการ์ดทั้งหมดรวมกัน ส่วนที่ 2 การ์ดโปรแกรมในช่องเก็บจะคิดคะแนนจากการ์ดที่ชนิดไม่ซ้ำกัน ให้เพื่อนๆจัดชุดการ์ดที่ไม่ซ้ำกัน ดังนี้ ถ้าไม่ซ้ำกันเลย 6 ใบ จะได้ 21 คะแนน ไม่ซ้ำกันเลย 5 ใบ จะได้ 15 คะแนน ไม่ซ้ำกันเลย 4 ใบ จะได้ 10 คะแนน และไม่ซ้ำกันเลย 3 ใบ จะได้ 6 คะแนน ชุดการ์ดที่น้อยกว่า 3 ใบจะไม่นับเป็นคะแนน ส่วนที่ 3 คะแนนที่ได้รับจากการ์ดรายการโปรด การนับคะแนนในส่วนนี้จะมาจากการ์ดที่อยู่ในผังรายการ 16 ใบ ให้เพื่อนๆเทียบโปรแกรมที่อยู่ในการ์ดรายการโปรด กับโปรแกรมที่อยู่ในผังรายการ เกมกระดานขอยกตัวอย่างการนับคะแนนตามการ์ดรายการโปรด ที่มีคะแนนโปรแกรมดราม่าได้ 5 คะแนน โปรแกรมข่าวได้ 3 คะแนน และโปรแกรมไลฟ์สดหัก 2 คะแนน ถ้าในผังรายการมีดราม่า 3 ใบ ข่าว 2 ใบ ไลฟ์สด 1 ใบ คะแนนที่ได้ให้นำการ์ดดราม่า3ใบคูณ 5 คะแนนจะเท่ากับ 15 คะแนน การ์ดข่าว 2 ใบคูณ 3 คะแนนจะเท่ากับ 6 คะแนน รวมเป็น 21 คะแนน แต่ถูกหักจากไลฟ์สด 1 ใบ ลบ 2 คะแนน เท่ากับว่า 21 มาลบ 2 คะแนน ทำให้คะแนนเหลือ 19 คะแนนเท่านั้น จากนั้นให้นำคะแนนทั้ง 3 ส่วนมารวมกันจะได้เป็นคะแนนของผู้เล่นคนนั้น คนที่ได้คะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะ จบกันไปแล้วกับวิธีการเล่นเกม Watch It หากเราอธิบายผิดพลาดประการใด หรือเพื่อนๆสงสัยวิธีการเล่นตรงไหน คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย เกมต่อไปเป็นเกมอะไร แล้วเจอกัน